สวัสดีครับพี่น้อง ALCC และพี่น้องที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอาจารย์โอนะครับอยากจะหนุนใจท้าทายเนื่องในเทศกาลอีสเตอร์เพราะหลายคนนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญในเทศกาลนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญในวันนี้หลายคนนะครับละเลยหลายคนกับดูถูกวันนี้ด้วยผมบอกเลยถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วคุณคิดอย่างนั้นคุณคิดผิดแล้วแท้ที่จริงแล้ววันอีสเตอร์มีความสำคัญเทียบเท่ากับวันคริสต์มาสและในมุมมองผมนะครับเป็นวันที่มีความสำคัญจริงๆนะครับอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับหลักข้อเชื่ออื่นเรามาดูด้วยกัน วันคริสต์มาสคือวันที่พระเจ้าลงมาอยู่ท่ามกลางมนุษย์ วันอีสเตอร์คือวันที่พระองค์ทรงทำเพื่อมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันคริสต์มาสคือวันที่พระเจ้าลงมาอยู่ท่ามกลางมนุษย์ แต่วันอีสเตอร์คือวันที่พระเจ้าทรงทำเพื่อมนุษย์ตายไถ่บาปและเป็นขึ้นมาประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เราช่วยเราให้พ้นโทษพ้นนรกนั่นคือความหมายของวันอีสเตอร์พี่น้องครับมาดูความหมายดีๆด้วยกัน วันคริสต์มาส เป็นวันที่มนุษย์จะตระหนักถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้าเพราะผู้ที่จะพบพระเจ้าได้นั้นคือผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์แล้วใครเล่ามีใจบริสุทธิ์ที่จะพบพระเจ้า เราคงไม่มีทางพบพระเจ้าได้เพราะมนุษย์นั้นก็มีจิตใจที่สกปรกแต่เพราะพระเจ้ารักและห่วงใยมนุษย์พระองค์อยากให้มนุษย์รู้ว่าพระองค์มีอยู่จริงนะครับพระองค์จึงทรงสภาพลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ และทรงทำการอัศจรรย์ต่างๆมากมายเพื่อให้มนุษย์ตระหนักถึงว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์มีชัยชนะเหนือผีวิญญาณชั่วธรรมชาติทุกสิ่งที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์ดังนั้นวันคริสต์มาสคือวันที่พระเจ้าลงมาพบมนุษย์อยู่ท่ามกลางมนุษย์เพื่อให้มนุษย์นั้นรู้จักพระองค์แต่ถ้าเรามีแค่วัน ที่วันคริสต์มาสคือวันที่พระเจ้ามาอยู่กับมนุษย์มาสอนมนุษย์เห็นไหมครับถึงกฎบัญญัติของชาวยิวว่าแท้ที่จริงแล้วกฎบัญญัติหมายความอย่างนี้พี่น้อง คริสเตียนก็คงมีหลักข้อเชื่อที่เหมือนศาสนาอื่นที่ทำไมครับมีพระเจ้าลงมาชี้ทางบอกทาง เรามีศาสนาต่างๆมากมายที่สอนให้มนุษย์เป็นคนดีเรามีหลักข้อเชื่อต่างๆมากมายที่ชี้ทางแห่งความดีแต่มนุษย์ทำได้ไหมครับไม่ได้ ดังนั้นพระเจ้าลงมาสรุปใจความสำคัญในสิ่งที่พระองค์ต้องการให้มนุษย์รู้ ดังนั้นนะครับพระองค์อยู่กับเหล่าสาวกสอนให้เขามีสติปัญญาไม่ใช่เท่านั้น แต่พระองค์ลงมาทำในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้คือปลดปล่อยมนุษย์ชำระมนุษย์ให้พ้นจากความบาปนั่นคือความหมายของวันอีสเตอร์ พี่น้องครับถ้าพระเจ้าลงมาแค่ชี้ทางและพระองค์ไม่ตายเพื่อคุณพี่น้องก็ยังอยู่ในกฎในบัญญัติเหมือนเดิมถ้าพระองค์ลงมาแค่สรุปกฎบัญญัติของชาวยิวว่าอะไรคือสิ่งที่ดีไม่ดีในสายตาของพระเจ้าอะไรคือสาระสำคัญอะไรคือสิ่งที่ไม่เป็นสาระและพระองค์ก็ มาแค่นั้นพี่น้องครับพี่น้องก็ยังคงต้องพยายามทำด้วยกำลังของตัวเองเพื่อที่จะไปสวรรค์พ้นจากนรกแต่เพราะพระเจ้ารู้ว่า เราทำไม่ได้วันอีสเตอร์จึงเป็นวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทำเพื่อเรา ปลดปล่อยเราจากอำนาจของความบาปในสิ่งที่ตัวเราทำไม่ได้ ประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เราในสิ่งที่เราไม่สามารถเอาได้ด้วยกำลังของเราถ้าพระเยซูพระเจ้าไม่ทำสิ่งนี้เพื่อเราพี่น้องครับเรายังคงอยู่ในความหวาดกลัวเรายังคงต้องพึ่งพาตนเองดังนั้นวันอีสเตอร์เป็นวันที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเราคือไถ่เราให้พ้นจากอำนาจของความตาย วันคริสต์มาสวันที่พระเจ้าถ่อมพระองค์ลงมาอยู่กับเราสำแดงพระองค์เองแก่เราสำแดงความรักความเมตตาแก่เราแต่ถ้าพระองค์ทรงหยุดแค่นั้นเรายังคงต้องพึ่งพาตัวเองเรายังคงต้องทำไมครับพยายามทำดีเพื่อจะไปสวรรค์เราพยายามสู้ด้วยกำลังของเราแต่เพราะพระองค์ทรงรู้มนุษย์ทำไม่ได้วันอีสเตอร์พระองค์จึงยอมตายเพื่อไถ่บาปเรานั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับวันอีสเตอร์คุณไม่ให้ความสำคัญกับวันที่พระองค์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายพี่น้องครับพี่น้องก็ยังคงอยู่ใต้อำนาจของกฎและบัญญัติพี่น้องก็ต้องพยายามทำด้วยตัวเองดังนั้นพระเจ้ารู้พระเจ้าจึงทำในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้คือวันอีสเตอร์นี่แหละปลดปล่อยเราจากอำนาจของความบาปและอันนี้สอนเมื่อกี้นิดหนึ่งพระเยซูได้ทำอยู่สองสิ่งในเทศกาล ปัสกาก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงบนไม้กางเขนมีนัยยะสำคัญมากประการที่สำคัญมากประการที่หนึ่งพระองค์บอกทำไมครับขนมปัง หักออกนี่คือกายของเรา กิน และจะมีชีวิตและพระองค์บอกว่าน้ำองุ่น นะครับเปรียบเสมือนพระโลหิตของพระองค์หมายความว่ายังไงถ้าเราดูย้อนยุคในเทศกาลปัสกาในอดีตที่ผ่านมาเทศกาลปัสกาคือเทศกาลที่ ทำไมครับปลดปล่อยชาวยิวจากการเป็นทาสโดยการเอาเลือดแกะ ทาวงกบประตู เรากำลังทำไมครับพระเยซูเอาเลือดของพระองค์ทาชีวิตของเรา ทาชีวิตของเราเพื่อบอกว่านี่แหละอำนาจของความตายจะไม่สามารถที่จะเข้ามา เอาชีวิตจากนายคนนี้ได้ เมื่ออิสราเอลทาวงกบอยู่ที่ประตูทูตแห่งความตายไม่สามารถเข้าไป ทำอันตรายแก่คนที่อยู่ใต้วงกบที่ทาเลือดนั้นใครก็ตามที่ยอมรับองค์พระเยซูคริสต์ให้พระโลหิตของพระองค์ชำระล้างชีวิตพระโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขนจะทาชีวิตของคุณและทูตแห่งความตายจะผ่านชีวิตของคุณไป พี่น้องครับเราจะรับชีวิตนิรันดร์เราไม่ตกนรกนั่นคือหลักข้อเชื่อของคริสเตียนประการที่สองขนมปังที่พระองค์ทรงหักหมายความว่ายังไงนี่คือกายของเราหรือนี่คือเนื้อของเราที่เจ้าต้องกินและมีชีวิตอยู่ในเทศกาลปัสกาชาวยิวนั้นทำขนมปังไร้เชื้อที่เขาจะกินและมีแรงในการเดินไปสู่ดินแดนพระสัญญา พี่น้องครับและระหว่างการเดินทางสู่ดินแดนพระสัญญาพระเจ้าประทานมานาให้แก่เขา เหมือนขนมปัง พี่น้องพระเยซูกำลังบอกว่าเมื่อพระเจ้าปกป้องคุณไถ่คุณแล้ว คุณต้องรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต การรับพระเยซูหมายความว่าไงเชื่อฟังพระคำของพระองค์ ติดสนิทกับพระองค์ชีวิตเราจึงจะเกิดผลดังนั้นถ้าพี่น้องยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดทาเลือดของพระองค์บนวงกบแต่ท่านไม่ยอมที่จะทานอาหารฝ่ายวิญญาณพระวจนะของพระเจ้าไม่ยอมติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องจะหมดแรงกลางทางและตายกลางทางและรับรองพี่น้องครับต่อให้พระเจ้าไถ่คุณออกมาจากอียิปต์แต่ถ้าคุณหมดแรงตายกลางทางพี่น้องก็ไปไม่ถึงแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ พี่น้องอย่าไว้ พี่น้องผมอยากจะท้าทายหนุนใจ คริสเตียน เราทั้งหลายนอกจากยอมรับพระองค์แล้วเราทั้งหลาย ต้องทำไมครับติดสนิทกับพระองค์รับพระคำของพระองค์และเราจะมีแรงเดินไปถึงแผ่นดินสวรรค์สิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้และผมอยากจะท้าทายหนุนใจอย่าละเลยวันสำคัญวันอีสเตอร์เป็นวันที่เราระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเราทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้คือพ้นจากความบาปมีชีวิตนิรันดร์รับชีวิตนิรันดร์พี่น้องครับถ้าพระเจ้ามาแค่ชี้ทางมาแค่บอกทางก็คงเหมือนศาสนาอื่นๆที่สอนให้คนเป็นคนดีเข้าใจพระคำมากขึ้นเท่านั้นแต่เพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าเราทำไม่ได้พระองค์จึงตายเพื่อเราและเป็นขึ้นมาเพื่อเราแชร์คลิปนี้และทำให้คนตระหนักถึงความสำคัญของวันนี้ในสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเราพระองค์มาอยู่กับเราแล้วและพระองค์ทรงทำเพื่อเราในสิ่งที่เราทำไม่ได้ปลดปล่อยเราจากอำนาจของความบาปและความตายและคุณจะมีกำลังที่มาจากพระองค์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเราขอพระเจ้าอวยพรเนื่องในเทศกาลวันอีสเตอร์นะครับสวัสดีครับ